คุณผู้ชมคะเรื่องราวน่ารักน่ารักมีมาอีกแล้วค่ะเป็นเรื่องของน้องแมวนะคะสำหรับทาสแมวต้องดูเลยหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะเจ้าของแมวเขาฝากถามค่ะฝากถามทาสแมวคนอื่นๆว่าน้องแมวทำแบบนี้หมายความว่ายังไงเพราะงงไม่เข้าใจ
ครับ จ้ะ อืม ฮะ อะไรอะอะไรอะ
น้องแมวเอาอาหารแมวมาให้เจ้าของวางไว้ในจานข้าวเลย
<chuckles> เดี๋ยวก่อนนะ
คำถามคือ
อืม
เอ๊ะน้องแมวจะสื่ออะไรหรือเปล่าลูก
นี่เหรอมิ้ว
นี่ไงเห็นไหมมีอาหารแมวผสมอยู่นิดนึงในจานข้าวค่ะนี่ไง
อุ้ยเป็นรูปหัวใจด้วย
งงไหมล่ะ
ฮะ
นี่ค่ะคือทางกลุ่ม แมวแบบทาสแมว Official
อ๋อครับ
เขาโพสต์เอาไว้ว่าเลี้ยงแมวจรตั้งแต่น้อง2เดือนตอนนี้น้อง2ปี9เดือนตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องนิสัยดีมากเลยไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยรื้อข้าวของเสียหายแม้แต่ครั้งเดียวที่สำคัญไม่เคยยุ่งกับอาหารคนด้วย
ครับ อ๋อ
อย่างมากก็แค่มาดมๆ
อ๋อดีจังเลย
ทำจมูกยุกยิกยุกยิก
ฮะ
แต่วันนี้น้องมาแปลก
ทำไมอ่ะ
ปกติแม่จะกินข้าวพร้อมน้องวันละมื้อนะคะ
อ๋ออ๋อ
เวลากินข้าวด้วยกันน้องก็จะเจริญอาหารแม่ก็จะมีความสุขคือต่างคนต่างกินจานของตัวเองนะ
อ่า <laughs> เออขอบคุณมากที่ขยายความ
เห็นพี่ก้องทำหน้างง
กำลังคิ้วขมวดเลยนะเอ๊ะกินด้วยกันแล้วมีปลาด้วยไง
กินพร้อมกัน
เออ
จานใครจานมัน
เออเออโอเคโอเค
จานแม่จานลูก
ครับครับ
กินพร้อมกันแล้วก็ลูกก็จะเจริญอาหารว่านั่งกินพร้อมแม
แต่จริงก็ไม่แปลกหรอกผมเองก็ทานกับสุนัขเหมือนกัน
่อะไรแบบนี้ ใช่ไหม
เออ
แต่ครั้งนี้คือเอาอาหารแมวมาให้ลูกเนาะตัวเองก็ไปชงชากะว่าเดี๋ยวเดินออกมาแล้วก็มากินพร้อมกันแต่คราวนี้แปลกเดินออกมาอ้าวทำไมข้าวลูกอยู่ในจานแม่ด้วย
ฮะ เออ
ลูกจะสื่ออะไร
เออ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ยืนยันว่าอยู่ดีๆก็มีอาหารแมวมาอยู่ในจานข้าวคนจริงๆ
เออ ครับ
ก็เลยสงสัยค่ะว่าน้องแมวต้องการจะบอกอะไรเจ้าของหรือไม่
เขาแบ่งให้นะ
นั่นน่ะสิคือมิวก็เลี้ยงแมว3ตัวใช่ไหมคะก็ไม่เคย
เออ มีไหมของคุณ
ไม่มี
เหรอ
คือถ้าน้องหิวน้องก็แค่ไปเลียจานข้าวตัวเองที่เป็นจานเปล่าอะ
อ่าครับ
แล้วก็ไปเลียเลียเลียลองให้รู้ว่าหนูหิวจังเลยแม่แต่แบบนี้ไม่เคยทาสแมวหลายๆคนก็เลยมาคอมเมนต์ว่าน้องคงรักแม่มากอ่ะเอาอาหารมาให้แม่ว่ากินด้วยกันแม่
ให้รู้ เออ ใช่ เออ
หรือบางคนก็บอกว่า ไม่เห็นอร่อยเลยแม่ลองชิมดูไหมล่ะอาหารที่แม่ให้หนูทุกวันเนี่ยมันรสชาติยังไง <laughs>
เอออันนี้ก็ได้ <laughs> เอออันนี้ก็ได้
แม่ลองชิมเนี่ยอาหารลูกเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยอร่อยเปล่า
เออเออ เออ เออเปลี่ยนไหมแม่เปลี่ยนไหมแม่เออแม่ลองดูสิ
อะไรอย่างเงี้ย ลองชิมดูไหมแม่
กินแบบนี้ทุกวันน่ะเข้าใจเปล่า
เบื่อแล้วอยากกินอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราจะวิเคราะห์ไปทางไหนดี
มิวว่ารักแหละ รักแหละก็เหมือนแมวเวลาเขารักเจ้าของเขาก็จะแบบไปเอาหนูมาให้
ใช่
ไปคาบแมงมุมคาบแมงสาบไปล่าเหยื่อมาให้เจ้าของอันนั้นคือของขวัญเขารักเราเขาอยากจะให้ของขวัญเราก็ไปล่าเหยื่อมาให้อันนี้ก็คงอยู่แต่ในบ้านไม่รู้จะไปล่าเหยื่อที่ไหนเลยเอาข้าวมาแบ่งให้แม่กิน
ใช่ จริง ใช่ เท่าที่หาได้
ใช่
นี่น้ำตาจะไหลเลยนะพอพูดประโยคนี้นะ
จะร้องไห้เนาะ
ครับพอเท่าที่หาได้พูดน้ำตานี่ซึมตรงนี้เลยนะ มองไปเฮ้ยมันมีแค่ในถ้วยของเราอยากให้แม่จังเลยง่ำ
ไปให้แม่
เนี่ย ผมอาจจะทำรายการต่อไม่ได้แล้วเนี่ย ครับ
เอ็นดูไม่ได้เอ็นดูน้องนะเอ็นดูพี่ก๊อฟ
เอาเหรอ แต่น้องน่ารักจริง
น่ารักมากน่ารักมากค่ะ
ผมว่าเขาเอามาให้จริงๆนะเอาจริงๆ
ใช่ หรือว่าน้องแบบคุยแรงป่ะจานข้าวน้องอยู่ใกล้จานข้าวแม่ป่ะ
นี่ คุณวิเคราะห์เกินไป
คือแบบกินแบบหิวแล้วมันก็กระเด็นมาใส่จานข้าวแม่
จานเขาต้องอยู่ใกล้มากนะถ้าอย่างนั้นนะ
ก็พยายามคิดหลายๆวิธีไง
น่ารักนะเห็นแล้วแบบดูแล้วมีความสุข
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมวันนี้นะมิ้วกลับไปบ้านนะ
ไปดู
ต้องพยายาม
เอามาข้าวมาให้แม่ลูกเอาข้าวมาให้แม่ <laughs> อยากให้ลูกรัก จริงๆงอนคือจะมีตัวหนึ่งจะเป็นลูกพ่อตัวหนึ่งจะเป็นลูกแม่
ครับ
แล้วคือเวลาเขาเดินมาแล้วเขาไปหาพ่ออะไรเงี้ยเราจะพยายามจะไปเล่นกับเขาเราก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่เสียใจนะลูกทำแบบนี้แม่เสียใจเพราะแม่รักหนูมากนะลูก
แล้วเขาสนไหม
ไม่สนก็เดินไปหาพ่ออยู่ดีแล้วเขาจะเข้าใจไหมล่ะไปคุยกับเขา
ฟังแล้วเหมือนอยากจะระบายความในใจ
โอ้ เสียใจแม่เสียใจนะลูก
เอางั้นพาเปลี่ยนข่าวดีกว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวชมภาพนี้นะแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะอ่ะลองชมครับ น่ารักไหมคุณ หลายๆคนนะ มีไปเม้นบอกว่าเอ๊ะ มันใช่กิจของสงฆ์ไหม มันเหมาะไหมการที่พระสงฆ์มากดกริ่งหน้าบ้านเหมือนแบบว่ามารอบิณฑบาต
แต่มิวมองอีกมุมหนึ่งนะพี่ก๊อฟมิวมอง่ว่าพระท่านเห็นว่าบ้านนี้อาจจะใส่บาตรทุกวัน
ใช ใช
แล้วเห็นว่าเตรียม
่
อาหารอะไรเอาไว้แล้วเพื่อจะใส่บาตร
คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะคุณจะเห็นเลยว่ามีอาหารวางรออยู
เตรียมเอาไว้แล้ว
่ แล้วพระท่านนะก็เห็นว่าเอ๊ะปกติโยมต้องออกมาใส่บาตรนี่นาอาหารก็วางไว้แล้วน่าจะเข้าไปทำธุระถ้าหากว่าท่านเดินเลยไปเลยอย่างเงี้ยโอกาสที่โยมจะได้ใส่บาตรมันก็จะเสียไปอุตส่าห์ตั้งใจมาวางแล้วท่านก็เลยกดกริ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือแน่นอนฮะเวลาพระไปบิณฑบาตเนี่ยเลือกไม่ได้
ใช่
เลือกโยมไม่ได้เลือกคนใส่บาตรไม่ได้ขนาดเวลาจะฉันอาหารเนี่ยฮะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือกไม่ได้นะ คุณแบบเอาแบบถ้าเป็นพระแบบปฏิบัติจริงๆเลยที่ไม่ได้ติดว่าตัวเองห้ามทานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาคุณผู้ชมนึกภาพนะใส่บาตรตอนเช้าๆนะฮะถุงอาหารจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ปฏิบัติจริงๆเลยเนี่ยนะครับ รวมนะ
ใช่ค่ะ
เขารวมนะแล้วฉันอย่างนั้นฮะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสายก็คือว่าใช้วิธีไม่มอง แล้วหยิบจับอ่ะทานแค่นี้ เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อแต่คลิปนี้มีคนตำหนิพระท่านเหรอคะ
ผมว่ามันต้องมีอ่ะ
มีบ้างใช่ไหม
มันต้องมีบ้างที่ไม่เข้าใจนะฮะแต่เอาจริงแล้วก็คือท่านหวังดี
ว่า ใช่ๆมิวก็มองแบบนั้นมองในมุมดีอ่ะ
แหม จริง นะฮะอ่ะก็นำมาฝากกันนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราเคยเล่าไปแล้วแต่ตอนนี้น้องเขาดังมากต้องพูดถึงอีกน้องจูเนียร์บิวตี้บล็อกเกอร์ตัวจิ๋ว
ฮะ
ก่อนหน้านี้มิวเล่าไปเรื่องที่น้องมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบบิวตี้สเปรย์ฉีดหน้าแล้วน้องรีวิวน่ารักมากนี่
อืม อ่า ครับ อ่า
ดูคลิปนี้ก่อน
เนี่ย
ไปแล้วกันเลย เจ็บมัน อะไร
แล้วก็รีวิวฉีดหน้าตัวเอง
ครับ
และฉีดให้น้องหมาด้วยนะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ที่มิวบอกว่าอยากทำแบบนี้ได้บ้างจัง
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วน้องดังมากเพราะน้องรีวิวหลายอย่างมาก
ครับ
ล่าสุดรีวิวมะม่วง
<laughs> ทำไมมันแตกต่างอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้มันต้องรี วิวได้ทุกอย่างพี่ก๊อฟรีวิวมะม่วงเพื่อจะบอกว่ามันไม่เปรี้ยวเลยค่ะ
เหรอ นี่นะ อ๋อ
ซื้อเลยค่ะไม่เปรี้ยวเลย
ทานเถอะค่ะอย่างเงี้ยเหรอโอ้
ลองดูค่ะ
เปรี้ยวปากค่ะ ดูอยากค่ะ ไม่เปรี้ยวค่ะ
<laughs> คืออะไรอะลูกเอ้ยตาปีขนาดนั้นแล้วบอกไม่เปรี้ยวค่ะอย่างเงี้ยเหรอลูก
ไม่เปรี้ยว น่ารักมาก
เรามากินมะม่วงกันค่ะ
คนดู 3-4 ล้านวิวแล้วคนมาชื่นชมน้องชาวต่างชาติมาดูยังชื่นชมน้องเลยอ่ะหนึ่งนะมิวว่าน้องอ่ะฉลาดมาก
เออ ครับ ใช่
การที่จะทำให้คนขำอ่ะไม่ง่ายนะ
ใช่
นักแสดงตลกนี่คือเก่งนะใครที่จะทำอะไรที่มันตลกตลกให้คนขำได้แบบเป็นธรรมชาติอ่ะ
ใช่ ครับ เนี่ย
แล้วน้องเป็นธรรมชาติมากค่ะ
ดูอยากค่ะ
ตั้งใจจะรีวิวว่ามันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
หนูทำยังไงก็ได้ลูกที่จะบอกว่ามะม่วงมันไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่หลอกลวงด้วยนะให้เห็นเลยชัดๆเลยนะ
ไม่หลอก ใช่
เออ
ไม่ว่าหน้าหนูจะเป็นยังไงก็ตามไม่ว่าจะรสชาติเป็นยังไงก็ตามกินเสร็จปุ๊บไม่เปรี้ยวค่ะ
เออ perfect perfect เนี่ยฮะ
น่ารักมาก
เนี่ยคนที่ให้รีวิวต้องเข้ารัวๆเลยแหละนะไปกันเยอะๆเลยฮะโอ้โห
จริงค่ะจริงค่ะ น้องจูเนียร์น่ารักมากเดี๋ยวคราวหน้าถ้าน้องรีวิวอะไรอีกเดี๋ยวมิวเอามาให้ดูเพราะชอบมากเลยอะถูกใจ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ผมชอบตรงที่น้องพยายามตั้งสติแล้วก็แบบ ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่เปรี้ยวค่ะ
โถ
น่ารักลูกเอ้ย
ค่ะ
เอ็นดู
อันนี้รีวิวอะไรนะอันนี้เครื่องสำอางเหรอ
อันนี้อะไรนี่อะไรอ่ะฟังได้ไหมขอฟังหน่อยสิ
เย็นเจี๊ยบ
อ้าวไปซะแล้วอะไรเย็นเจี๊ยบ
ไม่เห็นเหมือนคน
นี่
ก็ไม่รู้
จีนเลยอ่ะ
อะไรนะ
เอาใหม่
มัสคาร่าปัดขนตา
อ๋อนี่นะ
เอ้าแต่หนูไปทาเปลือกตา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ป้าดูถูกดูถูกใช่ไหมว่ามันคือมัสคาร่า
คือน้องจะบอกว่ามันทำได้มากกว่านั้น
อ๋อ
ไปทาขอบตาก็ได้ คุณเข้าใจเด็กหน่อยคุณเนี่ย
โอเค ป้ามิวงงไงป้ามิวงงเห็นน้องแล้วงง
คุณต้องเข้าใจเด็กหน่อย พูดถึงเด็กแล้วไปดูหนูน้อยฉลาดอีกหนึ่งคนนะฮะไปดูนะฮะว่าถ้าหากว่าเอาถามคุณผู้ชมก่อนถามมิ้วก่อน เราจะยกเก้าอี้3ตัว
อืม
แต่เรามี2มือ
อืม
แต่มันต้องยกไปตอนนั้นเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นมิ้วทำยังไง
มิวก็ใช้พี่ก๊อฟ <laughs> พี่ก๊อฟยกให้หน่อย
แล้วผมจะไปถามคุณทำไมเนี่ยถามไปก็เหนื่อยเปล่า
อืม
เอาแบบอยู่คนเดียว
ก็ยกสองใช่ไหมอีกอันนึงก็เอาเท้าเตะ
ได้เหมือนกันนะ
ได้ไหม
ได้เหมือนกันแต่บางทีถ้าเกิดโต๊ะหรือเก้าอี้มันหนักอะมันล้มไงมันไปไม่ได้ไง
เห็นไหมเด็กฉลาดฉลาด โอ้ เอาก้นดัน แรงเยอะกว่าเท้า
เราเนี่ยออกแนวใช้กำลังนะ
ก็พยายามหาคำตอบให้พี่ก๊อฟ
เป็นผู้หญิงใช้กำลังอ่ะ คุณผู้ชมฮะไปดูวิธีการดีกว่าเด็กคนนี้สุดยอดจริงๆเชิญชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมนี่ฮะเก้าอี้3ตัว ทำอย่างนี้แล้วกัน โอเคไหมล่ะ ได้ไหมได้เลยฮะ ได้ฉลาดจริงๆมีแต่คนเข้าไปชมโอ้โหลูกเอ้ยดูสิคิดได้ยังไงอะลูก
ฉลาดมาก ฉลาดมาก
ถ้าหากว่าเป็นลุงเป็นป้านะต้องเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้รอบเดียวจบเลยคิดไวทำไวน้องชื่อว่าน้องวาริ นะฮะเด็กคนนี้ฮะหลายๆคนเข้าไปชมกันใหญ่เลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นผู้ปกครองเขาแหละเอามาโพสต์ใน TikTok
อืม
หลายคนชมว่าอะไรบ้างบอกว่าเก่งและฉลาดมากลูก อีกคนบอกว่าเฮ้ยอย่ามองข้ามนะทำไมอ่ะ น้องคือจอมยุทธ <laughs> ทำไมอ่ะพอเอาเก้าอี้เทิร์นหัวเป็นจอมยุทธเลยเหรอ นะอีกคนก็บอกว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อื
อันนี้เห็นด้วยฉลาดจริงๆฉลาดจริงๆ
จริงฉลาดมาก เหมือนเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้วน้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยเสี้ยววินาทีอะแป๊บเดียวอะ
แวบเดียวเลย
เห็นปุ๊บเอ๊ะยังไงดีเอาไว้บนศีรษะอันหนึ่ง
เนาะ เนี่ยฮะคนชมกันเยอะมากๆเลยน่ารักน่ารักเก่งจริงเก่ง
เอาจริงเป็นเราเราก็บางทีเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันเนาะนึกไม่ออกเอ๊ะเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวเดินมาอีกรอบแล้วกัน
ใช่ คือเอาจริงเราก็แบบบางทีเราก็คิดไม่ทันเด็กอ่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เราผ่านโลกมาเยอะเราคิดเยอะ <laughs> ครับ
คิดเยอะไป
เราคิดเยอะไปนี่คิดง่ายมากเลยอ่ะ
จริง
งั้นเอาไว้บนหัวแล้วกันแล้วก็เดินไปจบ
พอใช้วิธีมิ้วเตะเนี่ยเก้าอี้พังนะ
ก็ใช่อะสิ เป็นรอยด้วยอ่ะ
น้องฉลาดอ่ะ
ครับ
อ่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้คุณแม่ฉลาด
อะไรอะ
วิธีการเช็คว่าลูกหลับจริงหรือเปล่าเพราะบางทีเด็กๆอ่ะชอบทำเป็นแกล้งหลับ
ใช่
อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มขี้เกียจเดินขี้เกียจทำนู่นทำนี่หลับดีกว่าหลับใส่อะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นตอนเด็กๆผม
ใช่ป่ะหลับใส่คุณแม่มีวิธี คุณแม่ท่านอื่นจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะวิธีเช็คว่าลูกหลับจริงหรือเปล่าลองดูค่ะ
เขาบอกว่าเด็กที่หลับจริงอ่ะเราจะเช็คได้โดยการยกแขนขึ้นถ้าเกิดแขนค้างไว้เงี้ยคือหลับจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองปล่อยดูถ้าเกิดมือมันลงแสดงว่าหลับไม่จริง เขาบอกว่าเด็ก
อะไรก่อนอะไรคือขืนแขนอะไรคือขืนแขนเอาให้อะไรอะลูก
ก็แม่พูดไงว่านี่นะคะวิธีการทดสอบว่าเด็กหลับจริงหรือหลับไม่จริงเนี่ยค่ะถ้ายกแขนเด็กขึ้นไปถ้าเด็กหลับจริงแขนก็จะขืนแขนอยู่แบบนี้แขนจะแข็งอยู่แบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วมันตรงกันข้าม
นั่นน่ะสิ
ถ้าหลับจริงก็ต้องแบบ
มันต้องร่วงสิลูก
แม่ ก็นี่ หลับไม่จริงไง
ไม่อยากให้แม่เสียใจ <laughs> ยังไงอะลูกเอ้ย
ก็เลยแขนแข็งอยู่แบบนี้
แม่ว่าไงหนูว่างั้นแหละ
โถลูกอยากให้แม่อุ้ม แกล้งหลับ เนี่ยอยู่
นี่ยังดีนะคุณแม่เขาแบบว่าจับแขนลงนะไปผมจะปล่อยไว้นะผมจะดูว่าจะขืนได้นานแค่ไหน
เอ็นดูอ่ะ
น่ารัก
ค่ะคุณแม่ท่านอื่นก็จะลองทำตามก็ได้นะคะวิธีการทดสอบ
เห็นบอกว่าคลิปนี้นี่ที่ต่างประเทศเขาก็เล่นกันป่ะ
ใช่ใช่มีค่ะ
เรามีตัวอย่างไหมไหนดูหน่อยอ๋อนี่นะ
นี่
อ๋อ
Keeps it up, that means he's really Mimi's.
Sleeping. Let's see.
So if it stays up, she's asleep.
If it stays up, she's asleep.
แปลว่าเด็กๆชอบแกล้งหลับจริงๆเนาะ
โอ้ใช่
ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามเนาะ
ใช่ ใช่ อันแน่
นะ
อันนี้เนียนอันแน่นะมีแกว่งด้วยมีแกว่งด้วย
อันนะ อันนะ อันนะ
เออ
เด็กทุกประเทศ
อืม
ชอบแกล้งหลับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาไปเล่นบ้างดีกว่า
การทดลองนี้ทำให้รู้ว่า <laughs> เด็กแกล้งหลับเป็นปกติ
เออ เดี๋ยวเอาไปเล่นบ้างผมจะเล่นว่าถ้าหากว่า ภรรยาหลับ เมื่อเราย่องออกไปตอน4 ทุ่มภรรยาต้องไม่ตื่น ลองดูไหมนะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะอะไร
งง <laughs> เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ถ้าภรรยาหลับ
เออ
แล้วเราย่อง
ออกไปตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่มภรรยาต้องไม่ตื่น
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่งง
เขาก็จะได้หลับอยู่อย่างนั้นไง เขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาหลับอยู่นะ
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเหมือนกัน
ทำไมอ่ะแล้วเราก็ออกไป
เรางงเอง
เดี๋ยวลองดูเอาเดี๋ยวลองดูบ้างนะเดี๋ยวลองดูบ้างเวลาหมดแล้วขอบคุณเสื้อผ้าจากคัปป้าครับ
พบกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ